สบายดีพี่น้องมื้อพ่อกับนาง่องผู้สาวฝั่งของเนาะมื้อนี้สิผ้ามาทําขนมอื่นเนาะก่อนเทาสิไปทาเขาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยอันดับหนึ่งก็ซิมีแป้งสาลีนางใส่กาบัวแดงแล้วก็นมจืดน้าตาลทรายน้ามันพืชแล้วก็ผ้งฟูเกลือป่นแล้วก็ฟงยีสต์เนาะแล้วก็งาก่อนอื่นเฮาสิไปทาเขาก็ไปปุกยีสต์กันก่อนเนาะมาแบบนี้เขามาปุกยีสต์กันก่อนเนาะเขาก็เทนมอุ่นลงไปย้ำว่าเป็นนมอุ่นเด้อ ใส่น้ำตาลลงไปจะเข่งบวงเนาะแล้วก็ใส่ฟงยีดลงไปคนน้อยหนึ่งเนาะอันนี้คือวิธีการปุกยีดเนาะบาานี้กะฮาฟ้ามาปิดไว้สักสิบนาทีเนาะมาระวางเ้าอันถายยตดเนาะเข้าก็ซิมาอันทำในส่วนผสมของแหงเนาะแป้งเ้านั่นเองฟองฟูเกลือป่อนน้ำตาลทราย เท่ากับคนห้เข่ากันเนาะห้เป็นเหนือเดียวกันนะกับแป้งเฮานะนี่เด้อหลังจากเฮาผัดยีสต์ครบสิบนาทีเนาะอันนี้คือยีสต์ที่ทำงานอยู่เนาะก็จะขืนฟูฟอดไปสิละน้ำมันเทใส่ส่วนผสมของแป้งเนาะแนะนำเด้อสำหรับมือใหม่เห็ดกับยีสต์เนาะต้องปุ๊กยีสต์ให้ได้ก่อนน้ำมันพืช อแป้งอันจับโตกันเป็นก้อนเลยเท่ากับซิมาใส่มือเนาะในการนวดเพื่อที่ว่าเข้าที่ได้สัมผัสเนื้อแป้งได้เนาะก่อนเท้าสีนวดเอาแป้งโรยก่อนเขาเอิ่นว่าแป้งนวลกับแป้งอันเขาเห็ดขนมนี่แหละโรยบางๆกันแป้งเขาติดโตวิธีนวดจะสังเกตง่ายๆเนาะถ้าแป้งเขาขาดนาหน้าเข้ากระยอนนมลงไปถ้าแป้งเขาเกิน,นหน้าเขากอันค่อยๆโรยแป้งนวลลงไปแล้วก็นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเขาเนียนพู่แหละ นวดบ่ได้ดนเด้อนวดประมาณ10นาทีนี่แหละแม่เด้อแล้วรายท่านผู้ชมแป้งก็สิเนียนบ่ติดมือเนาะสังเกตได้ว่าแป้งบ่ติดมือ บดนี้ห้ากระเรียมกระซามมาเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปทากระซามเนาะเพื่อว่ากั้นแป้งเ้าติดกระซามเพราะว่าเขาต้องผักแป้งไว้หนึ่งสัโมงให้แป้งขึ้นฟูใส่กระซามแล้วก็หาแนวมาปิดผาเข้าก็ได้หรือว่าสใส่ถุงพลาสติกลุ้มไวกระได้ผักแป้งไว้หนึ่งสัโมงเนาะมาจังราเบิ่งกันใหม่นี่เด้อแป้งเ้าครบหนึ่งสัโมงเนาะนุ่ม เฮากะนวดหลายฟองอากาศแน่เนาะเตรียมงาใส่ถาดเนาะบาดนี้เฮากะเฮากะมาปั้นแป้งกันเลยก้อนน้อยก้อนใหญ่กะตามมักแต่กะบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะขนมอ่ก็ได้เฮากนํามาเอือบงาบาดนี นี่เด้อหลังจากเฮาปั้นแล้วเนะาะเฮาก็สิหาผ้ามาปิดหรือว่าหาผ้ามาปิดก็ได้ปิดไว้20นาทีเนาะผักแป้งไว้จัก20นา,าทีเฮาจังมาลีดแล้วก็ทอดกันบาดนี่เด้อหลังจากเฮาผักแป้งไว้20นาทีเนาะแป้งก็สิฟูขึ้นอีกเนาะบาดนี้เฮาก็สิมาลีดกัน,กนบดนี้านมาบดนี้เฮามาีดแป้งกันีดบ่ต้องบางหลายเด้อเอาแบบว่าพอดีพอดีเนาะถ้าบางหลายเวลาเฮาไปทอดขนมเฮาก็สิแตกเด้อ ถ้าเวลารีดเนาะถ้างาบ่ติดเฮาก็เอาน้าหรือเอานมมาแตะๆแะล้วก็ไปคุกงาใหม่ความบางก็เอาประมาณนี้เนาว่าใส่ได้เฮก็รีดไปเรื่อยๆเนี้ามาบัดนี้หลังจากเฮารีดแป้งลแล้วแล้วก็มาตั้งเตาใสาน่น้มัน นีเดอวิธีเขาเสกน้ำมันเนาะเขากับเอาใหม่จุ่มลงไปแล้วกับซิมีสังเกตได้ว่าปลายใหม่เขามันซิมีฟองผุดออกมาเนาะก็ที่ว่าเป็นอันใส่ได้ วิธีทอดเดอ้อกะเ้ากะรีดแบนๆเนาะล้ะกะผ่าเอาลงแล้วก็ผ่ากลับกลับไปกลับมาขนมเ้ากะสีพูขึ้นคือตาำซุมเจ้าเห็นเลยเดอ้อเ้าพยัญายามกลับดูดูทอดไปเรื่อยๆจนนั้นสีออกเหลืองงามถ้าพาย,ยายามกลับบบทันกะค่ยคอยๆทอดทีละน่อยเนาะสีประมาณนี้ถือว่าใส่ได้เนาะหฮาก็ตักขึ้น เคเนาะนั่งสิทอดให้เบิ่งนซัมนี่ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกลมแหงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าห้องครัวที่นางทอดเห็ดกินมันบ่มีหลังคาเ no. นาะฝนสาดบ่สามารถทอดต่อได้เนาะส่วนที่เหลือกอะ uh, บัดพ้นซาวนางก็สิมาทอดต่อนี no. ่เนาะขนมอึง่งเฮาเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งก่อนจิบพองอยู่เด้อพี่น้องบักข้างในกะกวางเด้พร้อมงาืมแซ่บดิล่ะ ขนมอึ่งเห็ดบ่อยากเนาะเห็ดง่ายแต่เวลาทอดหาอยากยากในนูน่นนึงเนาะเขาต้องใส่เทคนิคแล้วก็ความไวในการกราบขนมหเนาเนาะทำห้องแบบว่าเอาเผาเอาลงแล้วก็เผากรบกราบดุดุดขนมเขาก็สีฟองเออสำหรับมื้อนี้กับโบว์ออไลน์เนะาะทำมากก็่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กด,กดกระดิ่งให้นางน้ำเนเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้กับซีโคโตลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี